ฝันจนบ่ได้นอน
ฝันเห็นขมุกจนบ่ได้นอน
ข้าโมกับฝันเห็นอายคือกัน
ก็มาใจตรงกันปานนั้นนะ
เอาให้
มาบัดนี้หมอเทวาในหัวใจตื่นเต้นนอตื่นเต้นจนว่าสัน
ขอบใจเด้อพี่เด้อ
ละทงอุกแล้ว
เดี๋ยวเอาหาวให้ได้พี่เด้อ
ย้อนอยากเห็นสาวคำมกแม่บอกมาแต่ทางบ้าน ลาอยู่เหิงนาน
อายบ่อยู่เขาบ่
ย่านมันสวยสาตา
ขมุก
เป็นยังไง
สวยย่านบ่ทันได้อีก
พันขมุกทางอายอายขอแนวหนึ่งได้
อ่อนซ้อนเด็กขันหอมสู่คิดเห็น
ขอยัง
ขอเงินน้ำขมุกเลย่
หน้าตั้งแต นั้น ละเท่าจะได้จากบ้านฟังความแม่นอจากไข่นี่แล้ว
อ้าว สิมาขอน้ำข้าวหมูยังเนาะกษัตริย์อะ ตืมค่าดอง ข้าวหมูสิตืมค่าดอง
ละแม่นอยู่ใส่ดีนอมอมผนางผู้เป็นสู่
ค่าดองน้องตืม
เนาอยู่ในขั้นสวนกวงอุทิยานป่าย้อนย้อน
บ่เป็นหยังดอกอ้าย แนวอื่นก็ยังให้ได้เนาะ เจ้าก็อยากได้วะ
ละนางเอ๋ยนาง ที่มาแสนอ่อนซ้อนยามสิได้ขันอยู่รวมพนางหนอ
ขอบใจด้วย เอา
แม่นากองกลางวันในกาย โอ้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 
จ้างแม่สิเบิ่งลายมือให้เบิ่งลายมือก็เป็นได้
เอาเบิ่งเป็นบ่สั่นเอาจ้าง
มันคือเจียละเนื้อปันผู้มาแต่มันเหลืองเอื่อมเลื่อมไปเบิด
จ้างเบิ่งลายมือ อัน
เอาเบิ่ง
แม่
เขามุกสิเบิ่ง
ให้น้องแน่
ยังอันนี้
ลายมือหาคนหาคนสิเบิ่งลายมือหาเงิน
มันแม่นคนบ่หรือผีภาษานั่งอยู่นี่
หาคนหักอ้าย
หาคนหา
โอ้ย
ใครสิหักข้าวหมกแม่
ว่าบ่ต้อง บ่ต้องเบิ่งยากหรอกเขามุก
แม่มึงอีนกเข่าผีมึงมานั่งยังอยู่นี่
คนที่หักเขามุกนั้นมีแล้ว
นี่แล้วบ่
เขาใส่เสื้อสีเหลือง
เขาว่าให้คอยมาเป่า
เอ้ ย
เขาว่าคนมาบอกในเด้อครับถ้านางกอดกันอยู่นะ
คือสีเหลืองกับอ้ายตัว
แต่สีแดงบ่นี่แล้ว
ถ้าโมกอดกันครับบูวาอยู่นะหันมันว่า
เป็นบ่เนาะ
กอดกับบักคำสา
เป็นแม่ดีเลย
เออ
เอาเบิ่งให้อีกแน่
มันว่าคนมาบอกในเด้อมันว่าเออ
เออขอบใจขอบใจมึงนั่งอยู่นี่เด้อสันเด้อ
ปกติ เขาหักขมุกร้ายหลายกัน
ป้าที่โตเบิ่งผล
แต่ว่าครอบครัวของ
แม่นบ่
โอ้ยอีแม่ทูดหัวเอ้ย
เขาเป็นคนทุกข์คนยาก อยากได้ผสมขมุกสนอง
เป็นหยังแน่สิบ่สม
ตายแล้วเนาะบักพริกบักเขือบักโม่บักแตง
สิทุกข์สิยากกับคนคือกันละอ้ายน้องก็ฮักอ้ายตัวจะมาหาอ้าย
บักแข้งบักทุเรียน แม่เพิ่นตัวข่อยไว้ข่อยมาสวน
นี่
เว้ากันคักแน่ว่าลูกเพิ่นมาสวนผู้เดียวบัดมาฮอดแล้วมานั่งให้เขาโจกอยู่ว้ายรวย
อ้ายบ่หิวข้าวติ
โอ้ยเนาะ
ลงกินข้าวได้เห็นหน้าขโมกก็ว่าได้กินข้าวแล้วนะ
กูสมองบ่อยากเห็นแต่ได้ภาพบาดตา
เฮ้ย ปากหวานคัก
เอาดีดิ
งานหนากูสิเป็นพระเอกเองแม่มันนี่
ไม่ดอก
อ้ายบ่หิวอีหลีติข้าว
บ่
ลุกแนวเดียวละลินตัวโกงนี่มันเป็นตะซัก
บ่อยากเขา อยากกินแนวอื่นอยากกินข้าวหมกคนร้ายกว่าเขา
ว้าย พ่อแล้วซ้ำนั่นจะสุเฮ็ดใส่หูใส่ตากูแล้วกูสิตายเดี๋ยวนี้
เจ้าเป็นหยังใจจะขี่ตายเลยนี่
โว้ยคำมุกเอ้ย
เป็นหยัง
จะไม่สาดแม่เจ้าต้มไข่คักเนาะ
ต้มอีหยัง
ความเว่าว่าลูกสาวไปสวนไปเก็บดอกไม้โว้ยมาได้แถมมาเก็บดอกหวานขี
โอ้ย จะเป็นแต่ตาสั่งคักแนมเมืองหนาก็ให้เป็นตาสั่ง
หามึงเอ้ย เบิกผลสิว่าฮักกะว่าโลด
บ่เขาบ่ได้ฮักเจ้า
เจ้าฮักผู้ใดสัน
คอยฮักผู้นี้
เบิ่งผลโอ้ยไปกอดแขนในกันเบิ่งอีกแล้ว
ตายตายบาดนี้ตายคัก
เผิงเอ้ยเผิงมึงเบิ่งนอกมึงเห็ดเบิ่งอีแห้งมึงเอ้ยโอ้ยอีตาซา ที่นี่เบิ่งจังนึงฉันบ่คือเห็ดบัวตากแต่มึง
เลยเพิง
เป็นจังไรล่ะคือเสียงล่ะโวยบ้า
คอยบอกให้เจ้าเบิ่งทางแหน่คนมาบอกแน่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว กูเห็นตามมึงบอกมากเลยมึงมาคนมาบอกแนงมา
โอ้ ย
คนมากูก็บอกเขาโดด
คนนั้นก็คือว่าเจ้าสิปึกปานนั้นเนาะไง
อ้าวมึงว่าจังไรกันน่ะ
คนมาให้บอกไว้นี่
ให้บอกมึง
เออ
โอ้ยกูเรามาบอกเขากูบอกเขาเบิดล่ะ
เฮ้ยเป็นบ่หลอกขอบค่ะ
กูว่าโจ๊กเขาผ้าสอบนี่กูว่า
จุกกับจุกโพดเอ้า โอ้ย
ว่าจังไหน
ขอโทษเอาเงินเราคนนี้
ฮะ เด็กบัดนี้อ้าวอีนี่ยากเงินกู อยากให้เขาเปิดเบิ่งหลายสิได้มันแน่อีแห้งมึงเลย ข้ามกเจ้ายับบอกว่าพี่ยับจะยับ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  เจ้าสิให้ข่อยอยู่เด็ดหยังเจ้าก็ข่อยสิแต่งงานกันมืออื่นมือฮื้อนี่แม่
แต่งจังไหนข่อยคือบ่ฮู้จักหยัง
ปูจักรยานตัวที่แม่เจ้าหูจักอ่ะ
เอาอีแม่ฮู้จักก็แต่งแต่อีแม่ผู้ที่ล่ะ
หวาย ที่มาให้ข่อยเอากับแม่เจ้าได้จังไรเล่าเท่าแล้วผัวเราก็มีพร้อม เออคันบ่มีผัวจังหวาเด้อสัน
เอา
คำโมก
มันหยัง
แม่เจ้าสัญญากับข่อยไว้สิให้แต่งงานกับเจ้าสามมือไว้ไว้นี้ เจ้าจังไหนเจ้ามังให้บักอันนี้คนสวนนี่โจกเจ้าอยู่รวยรวยอยู่เจ้ามีแห้งคักบ่คันมีแห้งไหนมาสิโจกไห้มา
โอ้ ย
ห่วย ฮะ ใหญ่กูศูนย์เด้อคนนี้เด้อมาฆ่านี่คือกัน
ไอ้เทว่า
ผู้จักว่าโตน่ะเป็นคนสวนจังไหนจะมาบ่เจียมตัวเจ้าของแน่
เจ้าก็อย่าว่าโพดนะอย่าอายเขามาส่งเขาส่งน้ำเขาสา
แม่นคักทรงเข่าทรงน้ำทรงเข่าบ้านมึงที่มานั่งจับมือถือแขนจับขาจับแขน
เบิ่งไล่มือให้เรา
โอ้ยมึงคือเก่งแถมมึงเบิ่งไล่มือให้กูแน่ว่ากูสิได้
ไอ้
ตบหน้าผากคนบ่จักบาทเด็ก อานี่ก็ไร บ่พุ่นเบิดเท่านั้นบ่กดมึงอ่ะ กูหลงอินโตนมึง บักที่ท้องสา มึงกับควรสิเตรียมกะลาหัวมึงไว้แน่ก่อนมึงสิเขามาเฮ็ดงานอยู่เฮือนหลังนี่แม่กูบ่ได้บอกมึงบอกว่าบ่ให้เฮ็ดตาสมตาหวานใส่กันกับสังคมกันเถอะ
เจ้าก็อย่าว่าโพดไอ้เรื่องซ้ำนี่เจ้าก็อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่ถอทองสา
แม่แล้วเรื่องซ้ำอีกก็สิให้เป็นเรื่องไง
สำหรับมึงมันบ่แม่นเรื่องใหญ่แต่สำหรับกูมันเป็นเรื่องใหญ่ก็กูสิบอกให้คำมุกก็คือกันเจ้าเป็นหยังจะบ่คือเตรียมโตเจ้าของแน่ โตเป็นนายเขาเป็นลูกจ้าง
เอา
โอ้ย
นายกับลูกจ้างนั่งเว้ากันก็สิบ่ได้บ่เด่น
บ่ได้ มันผิด
โว้ย
ผิดแนวอะไร
ผิดเนี่ยอะไรเดี๋ยวนี้
ผิดกูนี่ล่ะ
เขานั่งร่วมกันซื่อๆเว้ากันซื่อๆมาส่งเขาส่งน้ำที่นี่ก็ว่าโพดว่าโพดว่าตกกันรวยรวยอยู่
เออ ยังบ่ มือกูจะพาไปซักยา
เอ้ย
อาน่ะกระท่อมปันเขียนปันเขียน
ว้าย เป็นพ่อแม่กูไรกูบอกหรอก
ว้า โอ้คักขนาดเนาะ
ฮะ
อะไรเอ่ย
เอออันบ่เป็นพ่อแม่มึงเนาะ
บอ
มึงก็บ่เป็นพ่อแม่แม่กูหรอก
น้ำมันลงกะลางให้ข่อยนะ
มึงคือคักคือแน่แท้
มึงอย่าเลย
ฮะ กูอยู่พี่
โอ้
แนมหนากูนี่คักคัก มึงอย่าเถียงความกูปากแตกมึงหันเถียงเก่งแท้บ่
เขานั่งร่วมกัน
ตบหมอ ตบหมอ
เลย
เหร
เออเออ
อย่างบ่ตบ
โอ้ครับพ่อกูบ่เจ็บ
โอ้ย มึงคือคักคือแน่แท้มึงไม่ยังจะมาบอกน้องมึงนะ มึงไม่ยังจะมาบอกน้องมึงเกียมโตเนี่ยเป็นหยังเจ้าของเป็นคนสวนเขานั่นเป็นเจ้านาย
เมื่อจังไดเอ่ย
ได้ยินบ่หูมึงนั่นเหรอ
เมื่อมันยังสิเขาใจผิดล่ะเอ้ยเคลียร์กันให้มันจบ
เท่าแม่จินดาอยู่ไสมาเที่ยกับข่อยเดี๋ยวนี้เท่าแม่จินดา
เอาเอา
เท่าแม่จินดา
สิไปเอาละว่าหยังละบาดนี้อีแม่
เจ้ามาหาข่อยเดี๋ยวนี้ลูกสาวเจ้าเฮ็ดงามหนางามตา มานี่เท่าแม่เจ้ามานี่
เออพ่ออีแม่มันเป็นหยังเดียวนี่ใช่ในบ้านให้ชวนไปเรื่องหยังด้านกูเลยเป็นยี่หยังไปเออคอยว่าให้ใจอยู่นี่เหรอ
เบิ่งข่อยสั่นเบิ่งไม่ใหญ่
จะเป็นหยังเจ้าจังสั่งแท้ลูกหลานแม่
ข่อยกินกาแฟ
ห่วย ห่วย เป็นหยังเดียวนี่
แม่เจ้าเบิ่งลูกสาวเจ้าเฮ็ดงามหนา
เออ พี่ใส่
มาสวนเจ้าตัวข่อยว่าลูกเจ้ามาเก็บดอกไม้
โอ้
มาได้แท้มันมานั่งเก็บเห็ดเฟืองอยู่นี่
ว้า
เจ้าสิป้าให้ลูกสาวเจ้าเฮ็ดงามหนา บักท่องสาติดหนี้หลายเดือนปีมันบ่ใจ หวังอยากจับลูกสาวเจ้าเอาเงินมาใส่หนี้ให้มันเกลี้ยงบ่เหลือ
บ่แม่นดอก
เจ้าจัดการให้ข่อยเดี๋ยวนี้คันเจ้าบ่จัดการให้ข่อยข่อยสิแก้เอาเสือเจ้าออกเอาสินเจ้าออกตายเจ้ายางล้อม
เฮ้ย
ใส่พูดนี่ผมสิบอกให้
แต่ถ้าการเฮ็ดบ่ห้อยกี่กี่แล้วบ่มีผล
ป๋าที่ทำป๋าที่โท ใจเย็นๆลูกหลานแม่เย็นใจเย็นๆลูกแม่เดี๋ยวแม่จัดการให้ให้แม่เราก็มีข้าวหมูคนจะบาทหนึ่งสองบาท ปันนี้เอ้ย อีขโมย
แม่
ป๋าที่โท
ไม่ถือไปแสฮอน
มึงมาชวนตั้งแต่เช้าตั้งแต่เกาบ่ท่านขันตั้งแต่ไกลบ่ท่านขันกูละขึ้นไปมึงไปมาทางไหนทั้งที่แท้มึงละไปให้มาฟังสาจุกมึงอยู่ด้วยด้วยอีนาแม่
ตายแต่ยังสิกินคักหลาย
อีบ่อายบ้าน แม่บ่ได้จุก